นะครับ สวัสดีพบกับเชฟหนุ่มนำโชคกับแนวทางนิเคอิทั้งเช้าและบ่ายนะครับผม หลังจากที่ให้งวดแรกของวันที่เจ็ดไปก็มาดูผลกันนะครับ ผลนิเคอิเช้า วันนี้ไปแบบเร็วๆนะครับ เพราะว่าทำมาทำรีบทำคลิปตอนเช้าเดี๋ยวไม่ทันเนาะ นิเคอิเช้าศูนย์ออกศูนย์ สาม หนึ่งกับเจ็ด แปด ส่วนบ่ายออกสี่ ห้า หกกับแปด หนึ่ง เชฟหนุ่มให้เด่นศูนย์กับเด่นเก้า ศูนย์ก็มาถ้าขายไปวิ่งก็มาเช้านะครับวิ่งแต่จับคู่ให้ไม่เข้านะครับผมศูนย์ไปอยู่หน้าทั้งนั้น ก็ต้องขอโทษขออภัยสำหรับงวดแรกนิเคอิเช้าเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้เชฟหนุ่มจะทำให้นิเคอิ วี ไอ พี ด้วยนะครับผมสามนิเคอิเนาะเดี๋ยวพรุ่งนี้จะทำให้นะครับ โอเคเดี๋ยวสรุปผลก็คือไม่เข้าเข้าศูนย์นะครับเข้าช่วงเช้าเนาะ ก็ งวดแรกก็ยังถือว่าไม่ประสบความสำเร็จเท่าไหร่ก็ได้ตัวเลขไปแล้วอยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคเชฟหนุ่มก็ฝากไว้กับบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับผมลองไปติดต่อ อ่าแอดไลน์แล้วก็สอบถามได้นะครับผมเดี๋ยวเราไปตามนิเคอิของวันที่แปดเลยครับผม ไปแบบเร็วๆนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับถ้าชอบเมื่อวานนี้ฮานอยก็แตกสามตัวโต๊ดไปนะครับวันนี้ก็ตามต่อนะครับ ครับผมสำหรับนิเคอิวันนี้วันที่แปดเด่นนะครับผมเด่นวันนี้เด่นที่ สี่นะครับผมกับ สี่กับเจ็ดนะครับผมนิเคอิวันนี้วิ่งลูดนะครับวิ่งลูด วิ่งลูดที่ วันนี้วิ่งลูดที่เจ็ดนะครับผม วิ่งลูดที่เจ็ดเนาะ ก็จะเป็นจับคู่ก็ เป็น เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่งนะครับผม ส่วน สี่ก็จะเป็น สี่ เจ็ด สี่ แปด แล้วก็สี่ เก้านะครับผม ครับผมก็ลองตามนะครับคู่เบิ้ลก็จะเป็นเจ็ด เจ็ดเนาะ เจ็ด เจ็ดกับสี่ สี่ ชุดสามตัวจัดไปสักสามชุดเนาะชุดสามตัว เจ็ด สี่ หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ สี่ แล้วก็ สี่ เจ็ด เจ็ด นะครับผม ประมาณนี้ครับนิเคอิเช้าบ่ายเนาะลองตามดูนะครับ ส่วนเบอร์โทรที่ติดต่องานมานะครับศูนย์ไลน์นะครับผมอันนี้ไลน์ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า หก หก ห้า หก ศูนย์ ห้า นะครับผม ส่วนเบอร์โทรก็ศูนย์ แปด แปด หก แปด สาม หก สอง แปด หนึ่ง นะครับผม ได้ตัวเลขไปแล้วอยากลงทุนอยากเสี่ยงโชคเชฟหนุ่มก็ฝากไว้กับบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้านะครับแอดไลน์เข้าไปสอบถามนะครับที่เชฟหนุ่มปักลิงก์ไว้ให้ใต้คอมเมนต์เนาะ สำหรับวันนี้เด่นที่ เจ็ดนะครับวิ่งลูดที่เจ็ด เจ็ด เก้า เจ็ด ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง แล้วก็เจ็ด เจ็ดนะครับ สี่ เจ็ดเนาะตัวที่เน้นนะครับเอาตามตัวที่เน้น เจ็ด สี่ หนึ่งนะครับผมชุด สามตัวเนาะ นิเคอิเช้าบ่ายนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับนำไปเป็นแนวทางกันดูลองนะชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะครับผมอันนี้งวดที่สองแล้วเนาะดูที่จะเป็นยังไง ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับผม ก็ขอบคุณทุกท่านที่มาเข้ามา รับชมนะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับงวดที่สองเดี๋ยวพรุ่งนี้เชฟหนุ่มจะทำนิเคอิ วี ไอ พี ให้ด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมนะครับกับบ้านโชคอนันต์เก้าเก้าเก้า สวัสดีครับ